พอพูดคำว่านมพึ่งคุณนึกถึงอะไรหลายคนนึกถึงคำว่าน้ำพึ่งน้ำหวานน้ำเชื่อมความหวานเดี๋ยวก่อนแล้วก็จะมีคำถามต่อมาว่าเออกินแล้วอ้วนไหมบอกตรงนี้เลยว่าคนละเรื่องกันค่ะนมพึ่งไม่ใช่ของหวานไม่ใช่น้ำหวานไม่ใช่น้ำเชื่อมและไม่ใช่น้ำตาลค่ะแต่มันคือสารอาหารที่ล้ำค่ามากๆที่ตัวพึ่งเนี่ยนะคะผลิตออกมาเพื่อเลี้ยงพึ่งราชินีโดยเฉพาะเลยนะคะโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ 아영기 <목소리나> พึ่งราชินีจะมีอายุยืนกว่าพึ่งตัวอื่นๆถึง40เท่าตลอดชีวิตของพึ่งราชินีเขาได้กินแต่สารอาหารที่ล้ำค่าตัวนี้แหละและบัดนี้เราได้รวบรวมเอาคุณค่าอันล้ำค่าอันนั้นแหละที่เราพูดถึงเนี่ยมาในรูปแบบเม็ดแคปซูลแบบนี้ทานสะดวกค่ะและนี่คือโ o ยเจลลี่ y น6 5 0นั่นหมายถึง1650มิลลิกรัมมีสารสำคัญนั่นก็คือ10 HDA ที่มีความ เข้มข้นสูงมากๆและมีส่วนช่วยหลายอย่างมากนั่นก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยลดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียบำรุงสมองอีกหนึ่งข้อค่ะที่นูมชอบมากๆทำให้เราหลับลึกหลับสบายหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ช่วยปรับฮอร์โมนให้มีความสมดุลโดยเฉพาะผู้หญิงวัยแบบหนูแม่มแล้วก็วัยแบบเราๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็อารมณ์และยังช่วยลดอาการก่อนมีประจำเดือนได้อีกด้วยทั้งหมดผลิตจากโรงงานผลิตเทียบเท่ากับโรงงานผลิตยาของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะได้รับออยอทั้งออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจกับคําแค่ว่าน้ําผึ้งแล้วเราไปนึกถึงขนมหวานนะคะแต่มีค่ามากกว่านั้นค่ะแค่1แคปซูลตอนน่อ1นวันแต่ผลลัพธ์เกินค่าจริงๆค่ะ